ครับตุ๊ตุ๊เป็นเดเซิร์ฟจำเป็นเพราะว่า
ผมมีคอนเสิร์ตเนาะ
มันมีคนเสิร์ฟให้ นี่เด้อทุกคน
เนี่ยทุกคนนี่เบียร์
เต้าหู้เต้าหู้แผ่นคนใส่ซิมหมู
กะหล่ำปีทุกคน
นี่ซิมซิมซิม
ก็ที่น่าเลยใกล้ที่ไหนครับ
นี่เด้อพี่น้องการคอเมียแบบคนอาข่านี่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวนี่
ครับสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮาโมทุกคนยินดีต้อนรับ
ทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO มื้อนี้กลับมาพบกับอาต้าและเพลเซอีกเช่นเคยทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาไทยงานงานของน้องสาวเนาะน้องสาวสิเอาผัวทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็ใส่เสื้อไปซื่อๆเมื่อกี้หั่นเมื่อกี้หั่นอาต้ากับเพลเซไปแต่งกินแต่งกินช่วยเพิ่นเนาะแต่ว่ายังบ่ได้เปลี่ยนส่งเสื้อแต่ว่าทางทางพี่น่ะ ฝ่ายเจ้าเจ้ายิง
เจ้ายิง
บ่แม่นบ่แม่นยิง
แต่ตัว
ไปยิงไปยิงแบบ
ซิวๆทุกคน
ชิวแบบ แบบบ่บ่ค่อยแบบบ่แม่นงานทุกคนแต่ว่า คือเฮ็ดแบบพิธีซื่อๆเฮ็ดแบบพิธีซื่อๆเนาะแบบบ่ได้แบบจัดงานแบบหรูหราใหญ่โตอิหยังเนาะ
มีแต่ขาขางัว
ขางัวสู้กันกินขางัวสู้กันกินสู้พี่น้องต่างต่างบ้านต่างเมืองเนาะเขาเจ้าก็มาแวะมาหาเวลาแบบเอาผัวใหม่เนาะน้องสาวเป็นน้องสาวแท้ๆแหละแต่ว่าก็ไม่พอเดี๋ยวว่าจะเป็นน้องสาวเนาะเดี๋ยวนี่ก็มาเปิดคลิปอยู่หลังเฮือนอาตาเนาะพอดีว่าอยู่หลังอยู่หน้าเฮือนนั่นพอดีเพิ่นจัดงานเพิ่น
เสียรบกวนอะไร
เพิ่นจักโต๊ะนั่นมีเสียงรบกวนหลายเขาเจ้าก็แต่งกินแต่งหยังก็ยังแหละ ตามมันน่ะเนาะชุมชนนี่อาจจะมีเสียงรบกวนแบบที่ทุกท่านผู้ชมทุกทางหูกันแหละ
คือมือมือแบบว่ามือนี่ไฟใส่มา
แม่นบ่ไม่ใช่แต่ว่า
แบบแต่ตัวได้แบบสุภาพซื่อๆทุกคนแต่ว่าไฟยีนี่แบบแต่ตัวแบบซิวๆก็ได้ทุกคน
บ่ค่อยเนาะ
บ่ค่อยปานใดอยู่พี่นะ
ถือว่าเขาเจ้าบ่บ่ได้เค็งบ่ได้แบบถือเรื่องการบ่ได้ถือเรื่องการแต่ตัวเนาะเดี๋ยวเขาแปลว่าเพื่อนเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าบ่าวอยู่ใกล้กันเลย
ไกลๆเลยทุกคน
อยู่ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาสิถ่ายแบบบรรยากาศพอลมเมืองให้เบิ่งเนาะโอเคติดตามรับชมกันไปยาวๆก่อนที่จะไปรับชมคลิปก่อน
อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมไปไปกดติดตามไปกด follow เฟซอาตาเนี่ยเนาะ
หรือว่าซอย YouTube
ยังไม่ได้ตั้งกัน
ยังบ่ได้
จักหน่อยก่อน
อีกจักหน่อย
ฝากไปติดตามนั่นก่อน Facebook ก่อนเด้อฝากไปติดตามเฟซอาตาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวซิกคืนให้เนาะโอเคติดตามนี่เลยนี่
นี่คือบ่อนที่เฮาเต้นกีทุกคนเด้นี่คือนี่มีหม้อใหญ่ๆทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่น
อันนี้คือ
เม็ดนุ่งก่อน
บอกก่อนเลยว่านี่หม้อแกงหม้อหยังนี่เศร้าเศร้าเพิ่นมาทุกคนเศร้า
เสาหม้อเนื่องกับประมาณ สามสิบพันบ่
สามสิบพันร้อยกว่าบาท
เอิ้น บ่บ่บ่ฮอดร้อยกว่าบาท
เก้าสิบ
ประมาณ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบปลายบาท
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าเงินเงินเงินบาทนี่แข็งตัวโพดเนาะ
แม่น เงินบาทถืออยู่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบเก้ากีบ
สิบร้อยแปดสิบเก้ากิบสั้นหนึ่งพันบาทก็ถืออยู่สี่แสนกว่า
แม่นๆ
สี่แสนกว่าเนี่ย
เป็นเฮาสิไปเบิ่น
จะเป็นหน้าเฮือนหน้าหน้าบ้านของอาใต้นะพอดีว่าเขาเจ้าแม่แม่ครัวลูกก็เป็นเขาเจ้า
แม่นแล้ว แม่นี่คืนทุกคน
มันแบบสไตล์บ้านๆเนาะสไตล์บ้านนอกยังคงแบบ
แม่นแล้ว ถ้าถือว่ามีเสียรบกวนหลายทุกคน
แต่ว่าธรรมดาแต่แต่แสนพิเศษเนาะ
แบบว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงพักเนาะเพราะว่าเขาเจ้ากำลังแต่งกิน
แม่นเดี๋ยวเฮาสิไปเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่นเมนูกันทุกคนโอเคไป เนี่ยทุกคนตอนนี้เฮาสิไปเบิ่นเมนูกันทุกคน เมนูที่ โต๊ะเสาแตงกินไว้เนาะทุกคน เป็นศูนย์แคนให้กินเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่นเนาะเขาเจ้า ปิดฟานไว้แล้วทุกคน นี่ นี่คือแม่นยาน
ลาบ
ลาบ
ลาบสุกให้สุก
หัวเลย นี่เป็นนั่นจะเป็น กวน
คั่วคั่ว
ขวด
คั่ว
ขวด
เป็นคั่ว มามาเดี๋ยวตาซิเตอร์ให้เบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าครัวมันเปื้อนในทุกคนเจ้าได้อ่านก่อน
แม่นยานทุกคน
อันนี้เป็น เต้าหู้แผ่นคั่วใส่ซีนหมู
เต้าหู้แผ่นควรใส่
อาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวสิสิถ่ายแบบตอนตอนเสิร์ฟ
สีงัวบ่แม่นอ่ะ ไม่สีงัวนะ
ซีนหมูซีนหมู
สีหมูนะ
เดี๋ยวสิถ่ายตอนเสิร์ฟให้เบิ่งเนาะ
นี่คือ
พี่เจ้าพี่เจ้า
นี่เป็นแกงมันต้นมันบอกนี่
พี่เจ้าดู
ข้าวต้มทุกคน
อันนี้เป็นบ่เป็นข้าวต้มอันนี้เป็นแกงแกงเนื้อ
ข้าวบ่แม่น มันมัน
แกงเนื้อ อันนี้ส่วนนี้เลยอันนี้เป็นข้าวต้ม
เออข้าวต้มทุกคน
ข้าวต้มแต่ว่าผมบอกเลยก็ว่าคนอาคานี่เฮ็ดพิธีกรรมเนี่ยเฮ็ดหยังก็ข้าวต้มนี่ต้องมีเนาะ
แม่น
สมมติคันสิมาแขมผู้ขวัญนี่ก็
ก็เฮ็ดข้าวต้ม
คันค้าไก่ค้าไก่ก็ก็เฮ็ดข้าวต้มเนาะต้มไก่ต้องมีทุกเมนูเราต้องบอกเลยว่าเป็น
แม่น
อาหารหลักๆในการเฮ็ดพิธีกรรมของคนอาคาเนาะแต่ว่าบางท้องถิ่นอาจจะบ่คือกันเนาะแต่ว่าอยู่ในท้องถิ่นของอาตานี่สิเป็นแบบนี้หมดเนาะ
แม่น แบบว่าขายอยู่ไสก็เขาเจ้าแบบมันเฮ็ดข้าวต้มเนี่ยเป็น
น้ำซุป
น้ำซุปน้ำซุปยานตัวนี้
น้ำซุปน้ำซุปวัว
น้ำซุปงวน มี แปลเก่าเมนูเนาะ
แล้วก็เมนูละนี่ก็เมนูก็
ก็อยู่โลกก็มีหลายทุกคนอยู่นี่นะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเมนูทางไปยิงหรือว่าทางไปยิงนี่สิแบบ งานย่อมๆนะบ่เฮ็ดใหญ่โตหลายแต่ว่าไปทางไปสายนี่สิเฮ็ดแบบสิบเมนูขึ้นไปเนาะ
แม่นแม่น คือ ส่วนส่วนหลายนี่เขาเจ้าแบบบ่มาบ่ค่อยมาไฟยินสิเนาะ
บ่ค่อยบ่
แบบบ่ค่อยแม่น
แขกจะบ่ค่อยหลาย ต้องบอกก่อนเลยว่าการเฮ็ดอาหารการหยังนี่ได้รับอิทธิพลมาจากทางจีนสูงเนาะเพราะว่า
แม่นแม่น
คือหนึ่งก็คือ คนที่อยู่บ้านอาตานี่ส่วนหลายเป็นคนที่อพยพมาจากทางจีนแล้วก็ทางพม่า
แม่นแม่น อยู่ อยู่ใกล้ก็ชายแดนจีนเลยทุกคน
ส่วนเฮาถ้า ทางผู้ใดทางชายแดนถ้าบ่มีโควิดนี่การค้าขายไปสู่จีนนี่โคตรง่ายทุกคนแต่ว่า
แม่น ก็ มีรายรับดีเนาะ
มีรายรับเป็นส่วนหลายจะเป็นเงินหยวนเนาะรายรับตะกี้จะเป็นเงินหยวน
ไปหาขอนปลาไปยินนดไปเก็บผักนั่นนะ
และการค้าขายก็ขึ้นกับอยู่จีนเนาะเพราะว่าเพราะว่านั่น
แม่นแม่น
ชายแดนมาใกล้กันเด้
แม่นแม่น
คือทางบ่อแก้วก็คือติดกับไทยไปบ่
แม่น
ก็อีส่วนได้รับอิทธิพลมาจากทางไทยทางไอ้นะพม่าสูงเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเด้อยู่ใกล้กันแล้วก็การใช้จ่ายเงินส่วนหลายสิเป็นเงินบาทแต่ว่ามาทางภาคเหนือนี่
ส่วนหลายจะเป็นแบบ
ถ้าผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี จะเห็นแบบเงินหยวนหลายเนาะ
แม่นแล้ว
นี่ก็คือเมนูอาหารที่เป็นแบบอันนี้ต้องบอกกันเลยว่าส่วนผสมของแกงเนื้อนี่สิมีแบบพวกเครื่องเทศคนจีนหรือว่า เพชรมาล่าอยู่ในทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหม้อไฟไปบอกเป็นก้อนเป็นก้อนแนะนำนิสัยอันนี้จะเป็น
แม่น
signature ก่อน
นี่เป็นแกงมันต้นบ่แม่บ่
บ่แม่น
มันต้นแม่น
บ่แม่นกินยังไงยังไง
อ๋อ มีมาล่าเด้อทุกคนเลย
เนี่ยแกงเอิ้นว่าแกงแกงแกงซีงัวใส่มาล่าก็ได้ใส่เพชรเสฉวน
นี่เป็นซับย้ายกับไปเซาเพิ่นเด้อทุกคน
อันนี้
ไปเซาเพิ่นเนาะ
สาวคนเนาะ เนี่ยโต๊ะโต๊ะเป็นนั่นโต๊ะจีนเป็นนั่นก็ไปเซา
เนี่ยไปเซาเพิ่นมากเนาะต้นแบบนี้ครับ ทุกคน
โต๊ะจีนแบบนี้ก็ไปเซาแล้วก็ช่วงตังตังนี่ก็ไปเซาเนาะ
แม่นแล้ว แม่นแม่น ตัวนี้ก็ไปเซาเพิ่นมาเด้อทุกคน
ไปเซาเพิ่นมานี่
นี่นี่ทุกคนเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว
นี่เพื่อนเจ้าบ่าวมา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 บ่เห็นบ่เห็นแจงนี่ครับผู้ช่วย
ใกล้ๆกัน เนี่ยทุกคนนี่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเด้อเพื่อนเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมันอยู่ไกลๆทุกคนอยู่ไกลๆนี่เป็นเพื่อนเจ้าสาวเลยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเด้อ อยู่ไกลๆทุกคน ก็ถือว่า โอเคอยู่ทุกคนเพราะว่ามื้อนี้ก็ตอนเช้านี้แบบฝนตกไฟเนาะ บ่ค่อยแดดออกมาเด้อ โอเค บ่ค่อยฮอดปานใด นี่เป็นบรรยากาศที่แบบว่า
นี่เดี๋ยวเราสิตัดไปตอนที่ว่าเจ้าบ่าวเพิ่นมาสู่ขอเนาะ
มาสู่ขอไฟยิน
ไปยิงเดี๋ยวสิถ่ายตอนนั้นให้เบิ่งนะทุกคน
แม่น โอเค เดี๋ยวเจอกันที่เจ้าบ่าวมาสู่ขอไฟยินเด้อทุกคน
นี่เด้อพี่น้องการขอเมียแบบคนอาข่านี่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเฮานี่ นี่เด้อเจ้าบ่าวเฮา บรรยากาศสิประมาณนี้แหละมีเสียงหัวเสียงอย่างป้าปนกันไปพี่น้อง นี่แหละพี่น้องบรรยากาศสไตล์บ้านๆเนาะ ตอนนี้เราก็ได้มาที่โต๊ะกินข้าวของเราไปเรียบร้อยแล้ว นี่เขาเอากีตาร์มาเล่นน้ำทุกคน เอากีตาร์มาเล่นน้ำเพื่อความม่วนความซื่นเนาะ นี่ทุกคนก็มีแต่คนไทยบ้านเรานี่แหละเพราะว่าเป็นงานย่อมๆเป็นงานน้อยๆเนาะนี่ มีแต่คนไทยบ้านเราแหละจนสุดคนเลย มีแต่คนไทยบ้านนั่นแหละ นี่ คนไทยบ้าน เอาผู้สาวผู้สาวผู้สาวน้อยเห็นยังว่ากินข้าวอ่ะ
ได้ยิน
ผู้สาวน้อย โอ้ไม่ได้เลยนี่
แต่มาจ้า คือชินัวให้ทุกคน
อันนี้มันยังนี่โอ้โหดูดู นี่เด้อ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวเมืองสิงห์เขาเองที่เป็นเหล้าขาวเมืองสิงห์
นักเข้ามานี่สักน้อย
นี่โฟกัสแล้วเนาะเหล้าขาวเมืองสิงห์
มียาสูบเลยทุกคน
อันนี้ก็เป็นแบบ งานบ้านๆสไตล์บ้านๆเนาะคือทุกงานก็ต้องมีมีคือเหล้าขาวนี่เป็นบ่มีบ่ได้เนาะคือ คือต้องเฮ็ด ต้องได้นำใส่เข้าในพิธีกรรมต่างๆ
ยินแบบว่า แบบบ่ค่อยรู้ลาปานใด
คือมีแต่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำคนไทยบ้านนี่แหละ ตอนนี้เขายังบ่มาเสิร์ฟเถอะเพราะว่า เขามีแต่สี่คนปกติต้องอันนี้คือต้องนั่งแบบน้อยๆก็แปดคนเนาะจังเขาเขาจังสิมาเสิร์ฟข้าวให้กิน คือเป็นแบบนี้
งั้นชิวได้จังไอ้เด่น
มันเป็นยังกินก่อนมันเป็นยัง นี่มาเสิร์ฟแล้ว น่าจะบ่เป็นของเขาเนาะเพราะว่าเขามีแต่สี่คน น่าจะเป็นของผู้สาวโอเคเดี๋ยวเขาพอการที่ตอนเขาตอนเพิ่นเอาข้าวมาเสิร์ฟเนาะ คือนี่มาฮอดแล้วคือเพลเซ่ครับตุ๊ตุ๊เป็นเดเซอร์จำเป็นเพราะว่า
ผมมีคอนเสิร์ตเนาะ
มันมีคนเสิร์ฟให้ นี่อันนี้ก็เป็นแบบ
เป็นอะไรทุกคนบอกมีคนเสริมให้
เป็นทานเด้อเป็นทานที่เขาเจ้าเอาไว้เสิร์ฟข้าวอยู่
นี่
อยู่อยู่งานอยู่อย่างเนาะ คือแบบ
หาบ้านเขาพระเจ้าเนาะเนาะ
สไตล์จีนๆสไตล์คนจีนแหละเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายสิถ่ายอันนั้นของกินให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะนี่เด้อทุกคน
เนี่ยทุกคนนี่เบียร์เบียร์ป้อนนี่ทุกคน
นี่เต้าหู้เต้าหู้แผ่นคนใส่เส้นหมูเนาะนี่ก็เป็นแกง
ขี้เขาขี้เขา
ที่เข้าเข้าทุกคน
เบียร์ป้อนอันเบียร์ป้อนจีนนี่ทุกคน
นอนอย่าโตก็โตจับ
คือเสียบเนาะ
อันนี้ก็เป็นแกงแกงเนื้อใส่หม่าล่า ใส่เผ็ดเส้นส่วนเนาะอันนี้
นี่เป็นเต้าหู้แผ่น
ลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง
เต้าหู้แผ่น
อร่อยอร่อย
อันนี้คือบอลแหละ คือบอลแบบ
ลองชิมเหมือนนะ
ข้าวต้ม
นาน
คือขาดบ่ได้
นานงัวเนี่ยคือสิบแสนเนาะ
เชะเชะชิมเบิ่งดู
หนัวทุกคน
กินผักอีกเบิ่งได้ไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนเด้อทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาเด้อ คือแบบมีแต่คนในครอบครัวนั่นแหละ โอเคมาเลยมาเลยมาเลย สิ้นหมูแซ่บ
还是这把爱人呢，都最老一把当年嘛把他们多。
เต้าหู้
ผักกะหล่ำปีทุกคน
เนี่ยเนี่ย ซิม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 
ก็ดีนะเลย
ใกล้ที่ไหนครับ
โอ้โหโอเค
แต่แต่
นัวเป็นนัวล้วนๆ อ่ะโอเคขอรับประทานอาหารก่อนเด้อทุกคนคือ คือ โอเคพี่น้องก่อนที่จะลากันไปก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปสำหรับ ช่องของเราเนาะ คือว่า มื้อนี้คือสิมาถ่ายทอดวิถีชีวิตหั่นแหละค่ะ บัดจุดบาง ตรงบ่บ่ทึกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยว่า ภาพอาจจะบ่ชัดบ่แจ้งก็ ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยเด้อทุกคน คันคันตกบกพร่องข้อใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ขออภัยเนาะ คือ สิพยายามปรับปรุงดักเปลี่ยน ตะ ดับเปลี่ยนเนาะ คือตอนนี้แพลวแสะเพิ่นบ่ทานเนาะเพิ่น คือแบบคาเวียดทุกคนเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียดช่วยเพิ่นเนาะคือแบบมาแวะปิดคลิป คนเดียว นี่แหละพี่น้อง บ้านเฮา อาขาบนดอยอาขาลาวก็สิประมาณนี้แหละ การเอาผัวเอาเมียก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิตที่เราต้อง ได้ ประคองชีวิตคู่ไปยังแบบยาวนาน เนาะ โอเคคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละทุกคนบ๊ายบายเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี